สวัสดีครับผม TiMELiNER นะครับผม วันนี้ผมก็จะมา cast เกมหรือว่าอะไรอะมาเล่นเกมให้ดูอ่ะประมาณนั้นอ่ะ นะฮะเกมที่ผมเลือกมาเล่นนี่จะเป็นเกม ชื่อว่า Great Little War Game นะครับ หรือว่าชื่อย่อมันก็คือ GLWG นะฮะ Great Little War Game ครับเกมนี้จะเป็นเกม ทหาร รบกันอะทหารยิงกัน แต่ว่าเกมมันจะออกเป็นแนวแบบเล่นง่ายนะครับภาพน่ารัก ภาพสวยน่ารัก แล้วก็ เสน่ห์ของเกมคือเป็นการเล่นแบบ turn by turn นะฮะ คือเราไม่จำเป็นต้องมานั่งหมกอยู่หน้าจอตลอดเวลา คือเราจะแบบเล่นไปแล้วเราพอเรา จบ turn อยากจบ turn เมื่อไหร่เราก็กดจบ turn เมื่อนั้น คือมันไม่ได้กำหนดเวลาเราอะฮะ คือเล่นไปเรื่อยๆ เล่นกับคอมก็คือเราคอมมารอเป็นชั่วโมงมันก็รอได้ <laughs> โอเค มา ครับ กด play เกมเข้าไปก็จะมีให้ choose เกมนะฮะ ให้เลือก มันจะมีโหมดการเล่นอยู่ 3 โหมดนะฮะ อันแรกแคมเปญ จะเป็นแบบเล่นผ่านด่านภารกิจ ในภาคนี้ฮะ มันจะมี mission อยู่ 20 mission นะฮะ ความยากง่ายเป็น basic เดี๋ยวมาดูมันสวิตช์อะไรได้บ้าง Standard Campaign Call of Duty โอ้ มันมีแคมเปญอยู่ 2 แคมเปญนะ ความยากง่ายมีแค่ basic อันนี้มีอะไรบ้าง basic เหมือนกัน โอ้ ภาคนี้มีแค่ basic กันสำหรับมือใหม่นะภาคนี้ โอเค เดี๋ยวกด back กลับก่อน ไอ้ Pause and Play เนี้ย มันก็จะเป็น เดี๋ยวผมอ่านก่อนนะ ไม่ขออ่านออกเสียงแล้วเพราะว่าผมกลัวอ่านผิด อายเขา <laughs> ก็ประมาณว่า โอเค เล่นกับเพื่อนได้นะฮะ แล้วก็ โอเค เล่นกับเพื่อนแบบ คนละเครื่องอะไรประมาณนี้มั้ง เดี๋ยวเข้าไปดูก่อน โอเค มันเป็นแบบเลือก map ได้นะ เหมือน custom game นะฮะ option โอเค ก็ตั้งค่าได้ว่า ทีมสีน้ำเงิน สีเขียว เริ่มต้นเงินที่เท่าไหร่ แล้วก็ Army per turn อันนี้คืออะไร นี่อันนี้ผมไม่รู้นะ มันคืออะไร ไม่เคยตั้ง อ๋อ มันเล่นสลับกันกับเพื่อนครับ ไม่ใช่ว่าหลายอุปกรณ์ คือมันเล่นเครื่องเดียวก็ให้เพื่อนเล่นน่ะ สลับกันกับเรา ก็ส่วน Skirmish นะฮะ มันก็น่าจะเป็นโหมด multiplayer นะฮะ ไม่มีอะไรให้บ้าง ใช่ไหม โอ้ ไม่ใช่ Skirmish ไม่ใช่โหมด multiplayer ฮะ ไอ้ Skirmish มันเป็นเหมือนคัส อ๋อ ผมรู้แล้ว Skirmish นี่มันก็คือโหมดเล่นคนเดียว ส่วนไอ้ Part and Play นี่คือเล่นกับเพื่อน มาต่างกันแค่นี้ ไอ้ Skirmish คือเล่นกับคอม โอเค สรุปได้ละ เดี๋ยวผมจะมาเล่นแบบแคมเปญนะฮะ ผ่านด่านไปเรื่อยๆแล้วกัน โอเค ไปเลย เริ่มเล่นกันได้เลย เจนกิน report รายงานสถานะตอนนี้เป็นไงบ้าง อะไรเนี่ย Had Red Alert โอ้มี Red Alert ด้วย So we can just ชาโอเค ไปกันเลย มาแล้วฮะ ฮอ4ลำ กับพลทหาร4พลทหาร แล้วก็ sniper 1 แล้วก็ โอเค มาครับ เข้า turn เราแล้ว อ่ะ เครื่องหมายตกใจนี่คือ unit high โอเค unit ที่อยู่สูง ย่อมมีโบนัส หรือว่ามีระยะการยิงที่สูงกว่า อันนี้ล่ะ Grunt are your basic infantry unit infantry มันคืออะไร
Itching to fight.
Sniper have a long range โอเค คุณ sniper คุณยิงได้ไกลนี่เองนะฮะ
Yes.
Grunt เหรอ โอเค เนี่ยฮะ โหมดการเล่นมันก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าเราคลิก แล้ว unit ของเรานะฮะ
Right and ready.
มันไอ้ เขียวๆนี่คือพื้นที่ที่
What's next?
unit มันเดินไปได้นะฮะ นี่ เขียวคือมันเดินไป
You need me, you need me.
ได้เนี่ยมันไอ้ช่องกลมๆเนี่ย
New intel? What's next?
ส่วนได้คลิกที่ต้องอันนี้ค้างไว้นะฮะ ที่กดค้างไว้ ของคู่ต่อสู้ไอ้สีแดงๆนี่คือระยะที่คู่ต่อสู้ยิงได้นะฮะ ส่วนไอ้สีเขียวคือระยะที่คู่ต่อสู้สามารถเดินได้ เนี่ย โอเค งั้นผมก็จะเดินไปไม่ให้เขายิงแล้วกัน
What's next?
ตั้งหลักก่อน
Affirmative. Itching to
ตรงไหน ตรงไหนตรง
fight.
นี้
Piece of cake.
ถึงไหม โอเค ไม่ถึง ตรงนี้แล้ว กัน
What's next? Yes, sir.
ข้างบนล่ะ โอเค ตรงนี้
New intel? Let's do this.
โอเคครับ แล้วผมก็จะจบ turn ลืมไปว่ามัน undo ได้นะฮะ ตรงเนี้ย undo ได้ครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งล่าสุดได้ครั้งเดียว
New intel on point.
เท่านั้นนะฮะ แล้วก็กด play ไอ้เนี่ยเป็น end turn นะฮะ end today อะไรเนี่ย มานัวเลย อ่านว่าอะไรเนี่ย มอนูเลสเหรอ มอนูเลส โอ้ย อ่านยากว่ะ ศัพท์ไม่คุ้น แอนเลส แอนเลส the enemy เลย โอเค ประมาณว่าถ้าเราจบวันนี้ฮะ จบ turn นี้ หมายถึงว่าจบวันนี้ มันก็จะเป็น turn ของฝั่งตรงข้าม ฝั่งคู่ต่อสู้ฮะ โอเค กดเช็คไป เนี่ย คู่ต่อสู้เดินแล้ว เขาจะยิงเราไหมเนี่ย โอเค ถ้ามันช้าไปเราก็กดปิดไปฮะ มันก็จะรี นะ เราจะได้ไม่ต้องรอ เราใจร้อน <laughs> โอเค คู่ต่อสู้ยิงเราได้2ตัวแล้ว 3ตัว 3ตัว โอเคครับ ตอนนี้ตำแหน่งปัจจุบันของเราคู่ต่อสู้เขา ศัตรูฮะ สามารถยิงเราได้อยู่ทั้งสิ้น 3ตัวเลยฮะ เนี่ย 3ตัวหน้า ทำไงดี เราก็ต้องชิ่งยิงเขาก่อน
What's next?
sniper นะครับจัดการเลย
Yes, sir.
ตัวอยู่ไกล สุด
Take care of my family. Hoorah.
แป๊บเดียวจ่อนะครับ sniper ถ้าเลือดเต็มนะฮะ
New intel? Yes, sir.
ปึ๊บ
New intel? Affirmative.
โอเคครับ เราได้เปรียบครับ เรายิงเขาได้เพราะเราอยู่สูงกว่า แต่เขาไม่สามารถยิงเราได้ครับ ระยะการยิงมันไม่เท่ากันนะฮะ โอเค ได้เปรียบ ได้เปรียบ สักครู่นะครับ โอเค ตัวที่ 2 เราจะเดินยังไงดี
What's next? On point. Itching to on it. I'm on it. Taking fire.
โอเคนะครับ
Right and ready. Itching to fight.
ผมจะขอ ยังไม่เดินนะฮะ
Right and ready.
ผมจะขอ
Orders. Let's do this, sir.
ตั้งรับไว้
Yes, sir.
โอ เคตั้งไว้ดีกว่า
What's next?
ปลอดภัยไว้ก่อนครับ
Affirmative. Sir, let's do this.
sniper ก็ถอยไป ก้าวหนึ่ง
You need me?
ถอยก้าว หนึ่ง
Cake.
นี่ไม่ต้องถอย มันไม่ถึง โอเค จบ turn ครับ ดูฝั่งตรงข้ามว่าเขาจะทำยังไงกับเรา
That's sports. Tango down. Ooh. Oh. Hoorah.
โอเคครับ เกมนี้คือยิงก่อนได้เปรียบครับ ได้เปรียบจริงๆ เพราะว่าถ้าเลือดเราเต็มเราจะยิงได้เต็มประสิทธิภาพ แต่ว่าถ้าเลือดเรามันลด
New intel.
มันก็จะยิงได้น้อยลงนะฮะ
On point.
โอเค เดี๋ยว
Piece of cake.
ตาเดียวพอ
Orders. On it. I'm on it.
75ครับ เน้นๆตอนนี้ยิงตายไหม
What's next? On it. I'm on it. What's next?
โอเคตายครับ ตายแล้วก็ยิงสิ
Let's do this.
จะรออะไร นั่นไงครับ ได้1ยศเลย
Orders. You got it. Itching to
จัดไปครับ
do this.
จบให้เร็วที่สุดนะครับ
Sir. Let's do this, sir.
Let's do it โอเค
On it. I'm on it.
โอเค ผมว่าตานี้ผมชนะชัวร์ สามวันจบ
Orders.
จบไหม จบไหม
You need
จบครับ จบจริงด้วยครับ เรียบร้อยครับ
Tango down.
Winner Wisdom I should go standard with win with today to spare นะฮะ คุณสามารถชนะได้ถ้วยทองนะฮะภายใน2วัน ผมเก่งอ่ะ ผมเก่ง <laughs>